ราวห้อยผ้าพี่น้อง มื้อนี้ช่างเฮ็ดราวห้อยผ้าจ้า ใส่ล้อให้พร้อมเด้อจ้า มีล้อเลื่อนพร้อม แข็งแรงคงทนดีพี่น้อง ใส่เสื้อผ้าได้หลาย บ่มีหักมีเอ็นเนาะจ้า แข็งแรงพี่น้อง ราวผ้าแบบใส่ล้อเนาะ สบายจ้า เลื่อนไปไสก็ได้ ตามใจเฮาชอบเนาะ อยากเอาไปตากข้างนอกหรือในบ้านก็ได้นะจ้า งามบ่พี่น้อง บ่แพงเด้จ้าพี่น้อง ราคาบ่แพงเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาเด้อจ้า ราวผ้าแบบล้อเลื่อนเนาะจ้า พาพี่น้องมาชม อันนี้ล้อหมุน หมุนเลื่อนไปได้เนาะจ้า ใส่เสื้อผ้าได้หลายเด้พี่น้อง บ่หักเนาะ เพราะว่าใส่เหล็กอย่างดี ใส่ล้อเลื่อนให้พร้อม พาพี่น้องรับชมเนาะจ้ะ นี่ก็จะเป็นงานเล็กๆน้อยๆ คือราวผ้าเนาะจ้ะ ราวตากผ้า นี่ช่างเพิ่นก็จะสาธิตเนาะพี่น้อง เลื่อนไปนั่นมานี่ได้เนาะจ้า ตามใจชอบ แต่ถ้าเฮาอยากเอาออกข้างนอกก็เลื่อนไปเนาะจ้า นี่ช่างกำลังทดสอบล้อ ทดสอบล้อว่าเลื่อนสะดวกสบายบ่เนาะพี่น้อง นี่คืองานราวตากผ้านะจ้า สนใจติดต่อได้เลยเด้อจ้าพี่น้อง ติดต่อผ่านช่องทางของสาวจินบ้านนานี่ล่ะพี่น้อง ดีเด้อจ้าพี่น้องแบบนี้ บ่ต้องยกยากเนาะ เลื่อนออกไปเลย มีล้อเลื่อนล้อยู้ออกไปเนาะจ้า อันนี้ก็จะประมาณ ยาวประมาณ 2 เมตรเนาะพี่น้อง แต่ว่าตากผ้าได้หลายเติบอยู่ ใส่เสื้อผ้าได้หลายเติบ หรือเฮาอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะจ้ะ สั่งช่างเพิ่นเฮ็ดให้ได้เนาะจ้ะ เพิ่นกำลังทดสอบล้อเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปเนาะจ้า คลิปหน้าจะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า